โมง
สวย
นี่ก็
ๆสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ใช่
จับดู
น้ำมง ที่สว่างน้ำมง
มาฮอดแล้วพี่น้อง จับดีๆ
อันนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอามุมไหนคะ
พากันลอยมาฮอด
เพิ่งมาถึงครับพี่น้องค่ะ สวัสดีหลังกล้องเด้อจ้า
ตุ้ยแห้งบ่
พี่น้องจ้าบ่ได้มุมสัก
มาสามคน
ตอนนี้กำลังจุดธูปค่ะพี่น้อง
ต้นนี้จะเห็นแบบนี้ ก็ได้ว่า
นี่ยังบ่เห็นไปอยู่
ก็บ่ได้เห็นแบบสั่ง
เห็นยังบ่เห็นไปเห็น
ขนาดนี้แบบ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนในหลายปีแล้วเท่านั้น
นี่เราเห็นต้นนะ จะเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนนะที่นี่เปลี่ยน
มางานศพพ่อใหญ่ครับพี่น้อง ทำต้น เป็นญาติกันค่ะ เข้ามา เหน็บต้นแบบเหน็บต้นแต่คราวบูฮานเราแต่กี้พี่น้อง แต่คราวแต่กี้แต่โดน บ่ได้ทันสมัยแบบคืออยู่บ้านพี่น้อง เขาก็สิเหน็บใส่อัน ใส่เพิ่นเนาะ ใส่ต้นเงินต้นคำเพิ่นว่า โพธิ์เงินโพธิ์คำค่ะ ทำกันอย่างนี้เนาะ
เข้าไปเห็น เข้าไปกินทานนำ เมื่อกี้นำ กินทานนำบ่าวไพ 100,000 แล้วก็เฮ็ดต้นนำเพิ่น 50
ในบ้านเขาเจ้าเห็นบ่เขาเจ้าบ่ได้ใช้ต้นกรวดน้ำเด้
แต่ว่า ยังแบบเก่าอยู่ เห็นสภาพผู้เป็นเมียแล้ว โอ้ย จั่งแม่นสาดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเราแต่คนไหน
นั่งหั้นน่ะกับลูกสาวน่ะ ข้อยก็บ่ได้จื้อดอก ข้อยหากะเห็นแบบจะจะมื้อนี้แหละ แต่เขาเจ้าน่ะรู้จักข้อยอยู่ แต่ข้อยน่ะบ่รู้จักเขาเจ้า เลานิสัยดีเดะ แบบว่าอัธยาศัยดีแบบทักทายเป็นกันเอง กับน้องเขยน่ะ กับบ่าวรอนน่ะ เว้าบ่เคยผิดหูกันดอก เว้าน่ะ ทางนั้นก็สิเล่นไพ่พี่น้องเอ้ย งานปกติประเพณีเราเนาะ เห็นผู้เป็นเมียเราแล้ว โอ้ย ตำตึกโลด เจ็บใจ เจ็บใจแทน เราผู้เคยแบบว่า ประสบพบพ้อหั้นนะ ลูกสาวก็ใหญ่แล้ว บัดอันอยู่ในท้องแล้ว4 เดือน5 เดือนหาลูกนะเฮ้ย เกิดมาน่ะบ่เห็นหน้าพ่อเลย จั่งแม่นชาติชีวิต น่าสงสาร สงสารทั้งผู้ตาย สงสารทั้งผู้อยู่ คันผู้ตายน่ะก็ทรมานนะ เลาป่วยมาน่ะจักเท่าใดเดือนแล้ว จะแม่นซาด ว่าเป็นฝี เป็นฝีแล้วไปปาดแล้ว เออไปผ่าตัดหั้นแหละ
มันบ่หาย
ไปผ่าตัดแล้วเลือดไหลบ่หยุดแล้วมันบ่หาย
ถ้าว่าทางไทยเขาจะเอิ้นว่า มะเร็งผิวหนังเนาะที่มันเกิดจากอันนี้แหละมันกะลุกลามอะนะ
จักส่ำใดกันแท้เราก็บ่รู้ดอกเพราะว่าเรา ช่วงที่เลาป่วยน่ะเราบ่ได้มาเยี่ยมเลย
แต่ว่าเห็นแน่น รูปตอนอยู่ป่วยเราลงมาคืนเนี่ย จนจื้อบ่ได้เหลือแต่กระดูก
อืม จ่อยแรงแท้ๆคนแม่นสิได้จ่อย
แต่ว่าเคยเห็นเราตอนมาตอนนั้นก็ยัง คนปกติเนาะยังอ้วนอยู่
แนวนี้แหละเนาะชีวิตของคนเรา อีอันนี้มันคือไวแท้มาแล้วได้ผู้ชายแล้ว หึ จักแม่นมึงหมานเดะ กูก็งึดมึงแล้วแหละ ผู้ชายมึงนี่เนาะได้ทุกสถานการณ์ ในวงไพ่ก็ได้ <laughs> อีเลว มึงโพดมึงโพ อันนั้นน้องชายนั่นนะเนี่ยนะ อุ้มหลานเนี่ยนะ อาหารแซ่บบ่เลาบ่ได้ขี้ถี่เดะ
แซ่บอาหารแซ่บ แซ่บทุกอย่าง
ปลาหมึกครับ
อืม อืม ชีวิตคนเราเนาะมันสั้นเนาะ คือดังที่เขาว่าแหละชีวิตคนเรามันสั้น หมั่นทำความดีไว้หลายๆทำบุญไว้ให้เยอะๆ เนาะ บ่อิจฉาริษยาบ่เบียดเบียนไผบ่เบียดเบียนชีวิตของคนอื่น
โดยทำกรรมไว้หลายๆหนูนี่นะ
บ่กรรมแหละเออมึงน่ะทำกรรมไว้หลายไปงานใดมึงก็กำเอากำเอากำหำเขาน่ะ กำบ่เผื่อกำบ่แผ่ มาให้กูกำนำหน่อย <laughs> อีสารเลว
ขอบคุณค่ะ
อืม
โทรศัพท์ไปเลย
<coughs>
โทรศัพท์ให้เรา
ของซุเพิ่นนั่นแหละ เราก็มากันสามคนพี่น้องเอ้ยมาแบบบ่ได้บอก มาแบบบ่ได้กล่าว อืม
มีเวลาแข่งราคามา
สิงานปลงศพกะ
สายอยู่นี่
งานเผาศพกะวันเสาร์พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เกิดเหตุเศร้าสลดใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุงเฮาหั่นแหละ เป็นลูกชาย
เมียน่ะนั่งเช็ดน้ำตาอยู่หน้าโลงศพผัว
พ่อเรายังตาตูบตาบวมอยู่ ทำใจบ่ได้
ไผสิทำใจได้เนาะ
แต่เราอะไร เป็นแม่ทำใจได้แน่ ลูกกกเพิ่นเนาะ ลูกกกโต อายุ 38 ปี
ไผอันอุ้มบักน้อยนะ
ฮะ
อุ้มบักน้อยนะไผ
หมอหลาเด้
อีกผู้หนึ่งไผซะ
หมอนา
หน้าตาคล้ายๆกัน
หมอนาครับ รถเข้าไปในบ้าน
พี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมาตกพี่น้องเอ้ย
บ้านเขาเจ้าฝนตกดี
โอ้ ผู้ดำนาก็มี
แม่นหั่นแหละ กินข้าวพี่น้อง
หน้าใกล้กัน
ร้อนกูเห็นเหยื่อแล้ว กำลังย่างมา อยู่หน้ารถเฮานะ เด่นนะ เด่นนะ จานไปหนู โอเคบ่
พี่น้องจ้างานอันนี้ก็บ่เว้นพี่น้องครับ
สำหรับมึง
มื้อแลงแฮงหลาย มีแต่อันนี้
ฉันสิได้อยู่ต่ออยู่
<laughs> อยากอยู่ต่อ
ในเฮือนเนี่ยก็มีแต่ผู้ชาย
<laughs>
ผู้บ่าวนะ ผู้บ่าวทหารเนี่ย
โอ้ย งานแบบนี้นางบ่ได้กินดอก เขาบ่ได้งอม <laughs> บ่มีเหล้ามีเบียร์
ก็บ่ได้กินแบบบ่ได้งอม
ในเฮือนเนี่ยก็สี่ใส่
พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจ ขอบคุณเด้อที่ติดตาม แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า